ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปของศูนย์ซ่อมมือถือเมืองน่านนะครับ วันนี้มีพัสดุนะครับ ส่งมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ อาการที่ส่งมาก็คือ ไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแกะเครื่องกันนะครับ อันนี้ เครื่องห่อมาค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ค่อนข้างแน่นหนานะ ดีมากนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ โอเค พอเราแกะมาก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ย แม้จะปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ มันก็ยังไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ นะ ซึ่งแน่นอนไม่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นที่ตัวจอลูกค้าเนี่ยแตกมาด้วยนะ เห็นไหมเห็นรอยแตกนะครับ อันนี้ผมใส่จอใหม่ให้แล้วนะครับ ใส่จอใหม่ให้แล้วนะ จอที่ร้านมีจอใหม่เป็นจอแท้ศูนย์นะครับ ซึ่งได้จากการแกะมานะ โอเค อันนี้จอใหม่ก็ยังทัชไม่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนแล้วตอนนี้เนี่ยมาจากตัวเมนบอร์ดนะครับ เราก็จะมาแกะตัวเมนบอร์ดซ่อมมันนะครับ โอเค อันนี้เราก็ซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวลายวงจรนะครับ ได้มาตรฐานสากลนะครับนะ โอเค อันนี้เราซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับ เมื่อซ่อมตัวเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ย มันสามารถใช้งานได้แล้วได้แล้วนะครับนะโอเค นี่นะครับ มันสามารถทัชสกรีนได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ใช้บริการนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ